พระศิวะกับการสร้างพิธีโยคะ เรื่องราวการกำเนิดพิธีโยคะจากพระศิวะ ผู้ถ่ายทอดความรู้และพลังให้แก่โลก นำพาผู้คนสู่ความสงบและความเข้าใจในตนเอง กำเนิดแห่งโยคะ ณ ยอดเขาไกรลาสอันศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งหิมะขาวโพลนปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณ พระศิวะผู้เป็นมหาเทพทรงประทับนั่งสงบนิ่งในท่าสมาธิ พระเนตรทั้งสามปิดสนิท พระวรกายเปล่งประกายเรืองรองด้วยพลังแห่งจักรวาล รอบพระองค์เงียบสงัดปราศจากซึ่งเสียงใดๆ นอกจากเสียงลมที่พัดแผ่วเบาและความเย็นเยือกของขุนเขา พระศิวะทรงดำดิ่งสู่ห้วงแห่งสมาธิอันลึกซึ้ง ทรงสำรวจความเป็นของโลกและจักรวาล ทรงเล็งเห็นถึงความทุกข์ทรมานของมวลมนุษย์ที่กำลังเผชิญกับความเจ็บปวดความเศร้าโศกความผิดหวัง และความไม่สมหวังนานับการความทุกข์เหล่านั้น ราวกับเงาที่ปกคลุมจิตใจของมนุษย์ ทำให้พวกเขาหลงทางและไม่สามารถค้นพบความสุขและความสงบที่แท้จริงได้ พระศิวะทรงทอดพระเนตรเห็นภาพของผู้คนที่ดิ้นรนต่อสู้กับความยากลำบาก บ้างก็เจ็บป่วย บ้างก็พลัดพรากจากคนที่รัก บ้างก็ต้องเผชิญความสูญเสียและความผิดหวัง ความทุกข์เหล่านั้นกัดกินจิตใจของพวกเขาทำให้พวกเขาทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ พระศิวะทรงตระหนักว่ามนุษย์กำลังต้องการหนทางที่จะนำพาพวกเขาออกจากวังวนแห่งความทุกข์ทรมานนี้ พวกเขาต้องการเครื่องมือที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถควบคุมจิตใจค้นพบความสงบภายใน และหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ พระศิวะจึงทรงมีพระประสงค์ที่จะมอบหนทางแห่งความสงบและการหลุดพ้นแก่เหล่ามนุษย์ พระองค์ทรงดำริถึงศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยให้มนุษย์สามารถเชื่อมต่อกับพลังแห่งจักรวาล ควบคุมร่างกายและจิตใจและค้นพบความจริงแท้ของชีวิต ในขณะนั้น พระปารวตีชายาของพระศิวะ ทรงประทับอยู่ข้างพระองค์ด้วยความเคารพและศรัทธา พระนางทรงรับรู้ถึงความห่วงใยและความเมตตาที่พระศิวะทรงมีต่อมวลมนุษย์ พระนางจึงทรงเอ่ยถามพระศิวะด้วยความสงสัยว่า ข้าแต่พระศิวะผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะช่วยเหลือมนุษย์อย่างไรหรือ พระศิวะทรงลืมพระเนตรขึ้น และทอดพระเนตรไปยังพระปารวตีด้วยความรักและเมตตา พระองค์ทรงตอบว่า ข้าจะมอบศาสตร์แห่งโยคะแก่พวกเขาศาสตร์ที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถควบคุมร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของตนเอง ศาสตร์ที่จะนำพาพวกเขาไปสู่ความสงบสุขและความหลุดพ้น พระปารวตีทรงฟังด้วยความตั้งใจและทรงเข้าใจถึงพระประสงค์อันยิ่งใหญ่ของพระศิวะ พระนางทรงตระหนักว่าศาสตร์แห่งโยคะนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อมวลมนุษย์ และจะช่วยให้พวกเขาสามารถเอาชนะความทุกข์ทรมาน และค้นพบความสุขที่แท้จริงได้ การบำเพ็ญบะและแรงบันดาลใจ บทที่หนึ่งการบำเพ็ญและแรงบันดาลใจ ยอดเขาไกรลาสอันศักดิ์สิทธิ์ ท่ามกลางหิมะที่โปรยปรายและสายลมที่พัดกระโชก พระศิวะผู้เป็นมหาเทพทรงประทับอยู่ในท่าสมาธิอันสงบนิ่ง ดวงเนตรทั้งสามปิดสนิท พระวรกายเต็มไปด้วยเถ้าถ่านอันศักดิ์สิทธิ์ พระเกศยาวสยายปกคลุมแผ่นหลัง พระองค์ทรงบำเพ็ญตบะอย่างหนักหน่วง เพื่อแสวงหาทางที่จะช่วยให้มนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งปวง การบำเพ็ญบะของพระองค์มิได้เป็นเพียงการนั่งสมาธิ หากแต่เป็นการรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล เพื่อเข้าถึงความจริงอันสูงสุด เทพเจ้าทั้งหลายบนสวรรค์ ต่างเฝ้าสังเกตการบำเพ็ญบะของพระศิวะด้วยความเคารพและศรัทธา พวกเขาทราบดีว่าการบำเพ็ญตบะของพระองค์มิได้เป็นไปเป็นเพื่อประโยชน์ส่วนตน หากแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของสรรพชีวิต พระพรหมผู้สร้าง พระวิษณุผู้รักษาและเหล่าทวยเทพทั้งหลาย ต่างส่งกระแสจิตลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อช่วยให้มนุษย์มีจิตใจที่เข้มแข็งและอดทนต่อความยากลำบาก ในขณะที่พระศิวะทรงบำเพ็ญตบะอย่างเข้มข้น พระปารวตี พระชายาของพระองค์ทรงเฝ้าดูแลปฏิบัติพระองค์อย่างใกล้ชิด พระนางทรงนำอาหารและน้ำดื่มมาถวายพระองค์เป็นประจำ แม้ว่าพระศิวะจะมิได้ฉันอาหารหรือน้ำดื่มเลยก็ตาม พระนางทรงทราบดีว่าพระองค์ทรงต้องการเพียงความสงบและความตั้งใจในการบำเพ็ญตบะ พระนางทรงเป็นกำลังใจสำคัญที่ช่วยให้พระศิวะทรงสามารถบำเพ็ญตบะได้อย่างต่อเนื่อง วันเวลาผ่านไปเนิ่นนานการบำเพ็ญตบะของพระศิวะยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง พระองค์ทรงเผชิญกับความยากลำบากนานับการทั้งจากสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ และจากมารที่พยายามเข้ามาขัดขวางการบำเพ็ญตบะของพระองค์ แต่พระศิวะก็ทรงสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นได้ด้วยความอดทนและความตั้งใจอันแน่วแน่อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พระศิวะทรงบำเพ็ญตบะอย่างลึกซึ้ง พระองค์ทรงได้ยินเสียงกระซิบจากภายในจิตใจของพระองค์เอง เสียงนั้นบอกให้พระองค์ทรงสร้างพิธีโยคะขึ้น เพื่อเป็นหนทางให้มนุษย์สามารถเข้าถึงความจริงอันสูงสุดได้ พิธีโยคะจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์สามารถควบคุมจิตใจและร่างกายของตนเองได้ และจะช่วยให้มนุษย์สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งปวง พระศิวะทรงรับฟังเสียงกระซิบนั้นด้วยความเคารพและศรัทธา พระองค์ทรงทราบดีว่าพิธีโยคะจะเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่พระองค์จะมอบให้กับมนุษย์ พระองค์จึงเริ่มคิดค้นและสร้างสรรค์ท่าโยคะต่างๆ โดยอาศัยความรู้และประสบการณ์ที่พระองค์ทรงได้รับจากการบำเพ็ญมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ พระองค์ยังได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโยคะให้กับเหล่าฤาษีเพื่อให้พวกเขาสามารถนำไปเผยแพร่ให้กับมนุษย์ต่อไป การถ่ายทอดความรู้สู่ปารวตี ณ เชิงเขาไกรลาสอันศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ซึ่งพระศิวะผู้เป็นเจ้าแห่งการทำลายและการสร้างสรรค์ทรงประทับอยู่ พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโยคะอันเป็นศาสตร์แห่งการรวมจิตใจร่างกาย และจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียว พระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะมอบความรู้อันล้ำค่านี้ให้แก่พระปารวตี ชายาผู้เป็นที่รัก เพื่อให้พระนางได้เข้าถึงสภาวะแห่งความสงบสุขและปัญญาญาณอันสูงสุดวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์ทอแสงสีทองอร่ามลงมายังพื้นโลก พระศิวะทรงเรียกพระปารวตีมายังลานหินกว้างที่ประดับดาบประดายด้วยดอกไม้นานาชนิด พระนางปารวตีทรงเสด็จมาด้วยความสง่างามและอ่อนโยน พระพักตร์ของพระนางเต็มไปด้วยความเคารพและความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ พระศิวะทรงเริ่มด้วยการอธิบายถึงความหมายและความสำคัญของโยคะ พระองค์ทรงตรัสว่า โยคะไม่ใช่เพียงแค่การออกกำลังกาย แต่เป็นวิถีชีวิตที่นำไปสู่ความสมดุลและความสุขที่แท้จริง พระองค์ทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีสติ การควบคุมลมหายใจ และการทำสมาธิจากนั้น พระศิวะทรงเริ่มสอนพระปารวตีเกี่ยวกับอาสนะ หรือท่าทางต่างๆในโยคะ พระองค์ทรงแสดงให้พระนางเห็นถึงวิธีการจัดร่างกายให้ถูกต้อง และอธิบายถึงประโยชน์ของแต่ละท่าที่มีต่อร่างกายและจิตใจ พระปารวตีทรงตั้งใจฟังและพยายามทำตามคำแนะนำของพระศิวะอย่างละเอียด เมื่อพระปารวตีทรงเริ่มคุ้นเคยกับอาสนะต่างๆแล้ว พระศิวะทรงสอนพระนางเกี่ยวกับปราณยามะ หรือการควบคุมลมหายใจ พระองค์ทรงอธิบายถึงวิธีการหายใจแบบต่างๆ ที่ช่วยในการสงบจิตใจเพิ่มพลังงาน และบำบัดรักษาโรคไข้เจ็บ พระปารวตีทรงฝึกฝนการหายใจตามคำแนะนำของพระศิวะอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งพระนางสามารถควบคุมลมหายใจได้อย่างเชี่ยวชาญหลังจากนั้น พระศิวะทรงสอนพระปารวตีเกี่ยวกับสมาธิ หรือการทำจิตใจให้สงบ พระองค์ทรงอธิบายถึงวิธีการนั่งสมาธิ การเพ่งจิตและการปล่อยวางความคิด พระปารวตีทรงฝึกสมาธิตามคำแนะนำของพระศิวะอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งพระนางสามารถเข้าสู่สภาวะแห่งความสงบสุขและความว่างเปล่าได้ในระหว่างการเรียนรู้ พระปารวตีทรงมีข้อสงสัยมากมาย พระนางทรงถามพระศิวะเกี่ยวกับความหมายของโยคะในแง่มุมต่างๆ และทรงขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง พระศิวะทรงตอบถามของพระนางด้วยความเมตตาและความอดทน พระองค์ทรงอธิบายถึงหลักธรรมและปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับโยคะอย่างละเอียด พระปารวตีทรงซาบซึ้งในความรู้และความเสียสละของพระศิวะเป็นอย่างยิ่ง ฤาษีที่อาศัยอยู่บริเวณเชิงเขาไกรลาสต่างก็รับรู้ถึงการถ่ายทอดความรู้ระหว่างพระศิวะและพระปารวตี พวกเขาต่างก็ชื่นชมในความเมตตาของพระศิวะที่ทรงแบ่งความรู้อันล้ำค่านี้ให้แก่พระปารวตี และพวกเขาก็ปรารถนาที่จะเรียนรู้โยคะจากพระศิวะเช่นกัน การเผยแผ่โยคะสู่โลกมนุษย์ ณ ยอดเขาไกรลาสอันศักดิ์สิทธิ์ พระศิวะผู้เป็นเจ้าแห่งการทำลายและการสร้างสรรค์ทรงประทับอยู่ด้วยความสงบ พระองค์ทรงทราบดีว่าโลกมนุษย์กำลังเผชิญกับความทุกข์ทรมานนานับการการทั้งจากภัยธรรมชาติ โรคระบาด และความขัดแย้งระหว่างผู้คน พระองค์ทรงปรารถนาที่จะมอบเครื่องมืออันทรงพลังให้แก่มนุษย์ เพื่อให้พวกเขาสามารถเยียวยาตนเอง ค้นพบความสงบภายใน และเข้าถึงสัจธรรมแห่งชีวิต พระศิวะจึงเริ่มสร้างพิธีโยคะอันศักดิ์สิทธิ์ โดยรวบรวมเอาศาสตร์แห่งการเคลื่อนไหว ลมปราณ และสมาธิเข้าไว้ด้วยกัน พระองค์ทรงสาธิตท่าทางต่างๆ หรืออาสนะ พร้อมทั้งอธิบายถึงประโยชน์ของแต่ละท่าที่มีต่อร่างกายและจิตใจ พระองค์ทรงสอนถึงการควบคุมลมหายใจ หรือปราณยามะ เพื่อเพิ่มพลังชีวิตและคลายความเครียด พระองค์ทรงแนะนำถึงการทำสมาธิ เพื่อให้จิตใจสงบและเกิดปัญญาญาณ พระปารวตีชายาของพระศิวะ ทรงเฝ้าสังเกตและเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างด้วยความตั้งใจ พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของโยคะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน พระองค์ทรงทราบดีว่าหากโยคะถูกนำไปเผยแพร่สู่โลกมนุษย์ จะสามารถช่วยบรรเทาความทุกข์ทรมานและนำมาซึ่งความสุขสงบได้ ด้วยความเมตตา พระปารวตีจึงกราบทูลขอพระศิวะเพื่อนำความรู้เกี่ยวกับโยคะไปเผยแผ่สู่โลกมนุษย์ พระศิวะทรงเห็นชอบด้วยพระทัย พระองค์ทรงมอบพอให้พระปารวตีเดินทางไปยังโลกมนุษย์ และถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่แสวงหาความจริง พระปารวตีทรงแปลงกายเป็นนักบวชหญิงรูปงามเสด็จลงสู่โลกมนุษย์ พระองค์ทรงเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งป่าเขาถ้ำและหมู่บ้านทรงพบปะกับฤาษี นักบวช และผู้คนที่กำลังทุกข์ทรมาน พระองค์ทรงเริ่มต้นด้วยการอธิบายถึงหลักการพื้นฐานของโยคะ ความสำคัญของการดูแลรักษาร่างกายและจิตใจให้สมดุล พระองค์ทรงสอนอาสนะ ปราณยามะ และสมาธิอย่างละเอียด ผู้คนต่างประหลาดใจในความรู้และความเมตตาของพระปารวตี พวกเขาเริ่มฝึกฝนโยคะตามคำแนะนำของพระองค์ และพบว่าชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ร่างกายแข็งแรงขึ้น จิตใจสงบขึ้น และปัญญาญาณเพิ่มพูนขึ้น ชื่อเสียงของพระปารวตีแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาเพื่อเรียนรู้โยคะจากพระองค์ ทำให้โยคะเริ่มเป็นที่รู้จักและแพร่หลายในโลกมนุษย์ กำเนิดพิธีกรรมโยคะ นานมาแล้วในหุบเขาหิมาลัยอันศักดิ์สิทธิ์ พระศิวะผู้เป็นเทพแห่งการทำลายและการสร้างใหม่ ประทับอยู่กับพระปารวตีชายาของพระองค์ พระปารวตีสังเกตเห็นว่าเหล่ามนุษย์ทั้งหลายล้วนทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยทางร่างกายและจิตใจ พระนางจึงทูลถามพระศิวะถึงหนทางที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์เหล่านั้น พระศิวะทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ จึงเริ่มถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโยคะให้แก่พระปารวตี พระองค์ทรงอธิบายอาสนะต่างๆท่าทาง การควบคุมลมหายใจปราณยามะ และการทำสมาธิทยานะ พระศิวะทรงเน้นย้ำว่าโยคะไม่ใช่เพียงแค่การออกกำลังกาย แต่เป็นวิถีทางที่จะนำไปสู่ความสมดุล และความสงบภายในจิตใจ พระปารวตีทรงตั้งใจฟังและซึมซับความรู้ทั้งหมดอย่างละเอียด พระองค์ทรงเข้าใจถึงความลึกซึ้งของโยคะ และเล็งเห็นถึงประโยชน์อันมหาศาล ที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ หลังจากที่พระศิวะทรงถ่ายทอดความรู้เสร็จสิ้น พระปารวตีทรงตัดสินใจที่จะเผยความรู้นี้ไปยังโลกมนุษย์ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงความสุขและความสงบที่แท้จริง พระนางจึงเดินทางไปยังโลกมนุษย์ และเริ่มสอนโยคะให้แก่เหล่าฤาษีและนักบวช เหล่าฤาษีและนักบวชต่างตั้งใจฝึกฝนโยคะ ตามคำสอนของพระปารวตี พวกเขาได้เรียนรู้การควบคุมร่างกายและจิตใจ การหายใจอย่างมีสติ และการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง เมื่อพวกเขาฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง พวกเขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตนเอง ร่างกายของพวกเขากระปรี้กระเปร่าและแข็งแรงขึ้น จิตใจของพวกเขาสงบและผ่อนคลายมากขึ้น และพวกเขาก็เริ่มเข้าใจถึงธรรมชาติของตนเองและโลกภายนอกอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเหล่าฤาษีและนักบวชได้รับประโยชน์จากโยคะ พวกเขาจึงเริ่มเผยแพร่ความรู้นี้ไปยังผู้อื่น พวกเขาได้สร้างอาสมโยคะแห่งแรกขึ้นในป่าลึก เพื่อเป็นสถานที่สำหรับการฝึกฝนและเรียนรู้โยคะ ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างเดินทางมายังอาสมแห่งนี้เพื่อเรียนรู้โยคะจากเหล่าฤาษีและนักบวช พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการดูแลร่างกายและจิตใจ การใช้ชีวิตอย่างมีสติ และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติสุข เมื่อผู้คนได้ฝึกฝนโยคะ พวกเขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา พวกเขามีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นมากขึ้น ข่าวลือเกี่ยวกับปัญของโยคะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มหันมาสนใจโยคะ และเข้าร่วมการฝึกฝนโยคะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่ฤาษีและนักบวชอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วไป ผู้คนทุกเพศทุกวัยต่างได้รับประโยชน์จากโยคะ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ผู้สูงอายุที่เคยมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น ผู้ที่เคยมีอาการเครียดและวิตกกังวลก็สามารถผ่อนคลายและสงบจิตใจได้มากขึ้น และผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองก็สามารถค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตนเองได้มากขึ้น จากความรู้ที่พระศิวะศิวะทรงทอดให้แก่พระปารวตี และจากความพยายามของเหล่าฤาษีและนักบวช โยคะได้กลายเป็นพิธีกรรมและศาสตร์ที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน โยคะยังคงเป็นที่นิยมและได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วโลก ว่าเป็นวิถีทางที่จะนำไปสู่สุขภาพที่ดีความสุข และความสงบภายในจิตใจ โยคะเป็นมากกว่าการออกกำลังกาย แต่เป็นปรัชญาและวิถีชีวิตที่ช่วยให้เราเข้าใจตนเองและโลกภายนอกอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีความสุขมากยิ่งขึ้น โยคะคือของขวัญอันล้ำค่าที่พระศิวะและพระปารวตีทรงมอบให้แก่มนุษยชาติ โยคะในปัจจุบัน จากทโยคะในปัจจุบันกาลเวลาล่วงเลยผ่านไปนับหมื่นปี ตั้งแต่พระศิวะได้ประทานความรู้เรื่องโยคะแก่พระปารวตี ณ ยอดเขาไกรลาส ตำนานเล่าขานถึงการกำเนิดพิธีโยคะยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน อโยคะมิได้เป็นเพียงศาสตร์โบราณที่ถูกเก็บรักษาไว้ในคัมภีร์ แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนทั่วโลก ผู้คนต่างแสวงหาความสงบสุขภาพที่ดี และความเข้าใจในตนเองผ่านการฝึกโยคะในยุคปัจจุบัน โยคะได้พัฒนาไปอย่างหลากหลาย มีรูปแบบการฝึกที่แตกต่างกันมากมาย ตั้งแต่โยคะแบบดั้งเดิมที่เน้นการควบคุมลมหายใจและการทำสมาธิ ไปจนถึงโยคะสมัยใหม่ที่เน้นการออกกำลังกายและความยืดหยุ่นของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหฐโยคะ วินยาสโยคะ อัสดางโยคะ หรือโยคะฟลาย แต่ละรูปแบบล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการเชื่อมโยงร่างกายจิตใจ และจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียว เราสามารถพบเห็นผู้คนฝึกโยคะได้ในทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นในสตูดิโอโยคะที่ทันสมัย สวนสาธารณะที่เงียบสงบ หรือแม้แต่ในบ้านของตนเอง โยคะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเพศวัย หรือเชื้อชาติ ทุกคนสามารถเข้าถึงและได้รับประโยชน์จากการฝึกโยคะได้ โยโยคะได้กลายเครื่องมือที่สำคัญในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ช่วยให้ผู้คนบรรเทาความเครียด ลดความวิตกกังวล เพิ่มความยืดหยุ่น และความแข็งแรงของร่างกาย ปรับปรุงการนอนหลับ และเสริมสร้างสมาธิ โยคะยังช่วยให้ผู้คนตระหนักรู้ถึงร่างกายและความรู้สึกของตนเองมากขึ้น นำไปสู่ความเข้าใจในตนเองและความสงบภายในจิตใจ เรื่องราวของพระศิวะและการสร้างพิธีโยคะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายทั่วโลก โยคะยังคงเป็นที่นิยมและแพร่หลายในปัจจุบัน เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ในขณะที่โลกหมุนเวียนไปโยคะยังคงปรับตัวและพัฒนาไปพร้อมกับความต้องการของผู้คน ฤาษีในยุคโบราณได้ถ่ายทอดความรู้และเทคนิคต่างๆผ่านการปฏิบัติและการสอนอย่างต่อเนื่อง ทำให้โยคะยังคงเป็นศาสตร์ที่มีชีวิตชีวาและมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนในยุคปัจจุบัน ประโยชน์ของโยคะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ด้านร่างกายเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อจิตใจและอารมณ์อีกด้วย การฝึกโยคะอย่างสม่ำเสมอช่วยให้ผู้คนเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเอง และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น โยคะยังช่วยให้ผู้คนเชื่อมต่อกับธรรมชาติและสิ่งรอบข้างมากขึ้น การฝึกโยคะในสถานที่กลางแจ้งเช่น สวนสาธารณะหรือริมทะเล ช่วยให้ผู้คนได้รับอากาศบริสุทธิ์ แสงแดด และสัมผัสกับความงามของธรรมชาติ ซึ่งช่วยส่งเสริมความผ่อนคลายและความสงบภายในจิตใจ เรื่องราวของพระศิวะและพระปารวตีได้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการแสวงหาความรู้และความเข้าใจในตนเอง โยคะเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใกล้ความจริงและความสุขที่แท้จริงได้มากขึ้น การฝึกโยคะไม่ได้เป็นเพียงแค่การออกกำลังกาย แต่เป็นการเดินทางภายในเพื่อค้นหาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน หรือมีเป้าหมายอะไรในชีวิต โยคะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของคุณได้ โยคะเป็นศาสตร์ที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน และพร้อมที่จะมอบประโยชน์มากมายให้กับผู้ที่ตั้งใจฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ขอให้คุณได้พบกับความสุขและความสงบที่แท้จริงผ่านการฝึกโยคะ